ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็ถือโอกาสนะฮะ พักผ่อนอยู่บ้าน พอดีเมื่อวานไปตลาดมาได้มะขามอ่อนมา ก็เลยว่างๆก็จะ
I love it when you call me señorita.
ทำน้ำพริกมะขามกินกันนะครับ ซึ่งน้ำพริกมะขามเนี่ย
Pretend I
มันก็สามารถที่จะกินกับผัก แก้มกับผัก ใครชอบผักแบบไหนก็ทานได้เพราะเดี๋ยวจะทำไว้ทานนะครับ ทานเสร็จก็สามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ ว่าขั้นตอนเป็นยังไง ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่ะโนยิ้มให้กล้องหน่อย
I even knew her name, la la la.
อันดับแรกตัวหลักก็ต้องมีมะขามครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
We danced for hours in the sand, tequila
กะปิ แล้วก็หอมกระเทียม แล้วก็พริกจินดา แล้วก็พริกขี้หนูผสมกัน วันนี้หน้าที่สำคัญก็คือหมูสับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดูส่วนผสมแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับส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 ับครับสับสับให้เป็นหมูสับนะครับเราจะได้ผัด วันนี้จะทำแบบน้ำพริกมะขามสดแบบผัด เดี๋ยวมาดูกันนะครับตำพริกกระเทียมหัวหอมแล้วก็เกลือนะให้ได้ที่นะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก เพราะยังมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนที่จะตำอยู่ เราก็ตักมาพักไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตำมะขามนะครับ
La la.
ถึงเวลาตัวเอกแล้วครับ ก็คือตำมะขามนะครับ
When your lips are on mine, hooked on your love. Babe, your kisses deadly, don't stop.
เราตามมะขามให้ละไม่ถึงกับละเอียดนะฮะ
I wish I could pretend I
ตามไม่
but every
พอเหมาะนะครับ ไม่ต้องละเอียดถึงกับเป็นน้ำนะครับ
Oh, you got me running. Oh, you know I love it.
ครับเมื่อตำมะขามได้ที่แล้ว เราก็เอาพริกหอมกระเทียมที่เราตำไว้พักไว้เอาไปใส่นะครับ เหตุผลที่เราพักพริกกระเทียมไว้เพราะว่าเราตำเยอะนะครับน้ำพริกมะขามเนี่ยเก็บไว้ในตู้เย็นกินได้ ก็เลยทำแล้วไหนๆก็ทำแล้วก็ทำเยอะไปเลยนะครับ นี่คือเหตุผลที่ต้องตักพริกกระเทียมพักไว้ เพราะถ้าเราตำไม่เยอะเราก็สามารถตำต่อเนื่องไปได้ตามขั้นตอนนะครับอ่ะตำต่อก็แล้วกันครับ เมื่อตำส่วนผสมพริก กับ มะขามได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ กะปินะครับ กะปิสัก2 ช้อนโต๊ะ นี่
But it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain.
ใส่ไปเลยปักเข้าไปอีกหนึ่ง
You're not here to get me through
โอ้โห กะปิอย่างดีนะฮะมาจากทางใต้ ใส่เข้าไปเลย ปึ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็ โอกาสนี้ก็ถือโอกาสใส่ น้ำตาลปี๊บไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอ รสชาติของ น้ำพริกมะขาม จะต้องได้3 รสนะครับ ก็คือ เผ็ดหวานเปรี้ยวนะครับ ทีนี้ก็ตำส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ
And you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I let my guard down, and then you pull the
ครับ เมื่อตำน้ำพริกมะขาม ได้ที่แล้ว ถ้าในกรณีเรากินสด ก็ถือว่าจบขั้นตอน ตักใส่ถ้วย ผักแกล้ม พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ แต่เนื่องจากว่า รอบนี้ เราทำน้ำพริกมะขาม ผัด ซึ่งจะต้องมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนใส่ หมูสับ นะครับ เพราะว่า จะเก็บไว้กินหลายๆวันก็เลย ต้องใช้ เป็นน้ำพริกมะขามผัดนะครับ ก็เหลือเป็นขั้นตอน เกือบขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อเราตำ หมูสับ กับน้ำพริกมะขามสด เป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะเอานำไปผัดนะครับ ตำใส่หมู หน้าตามันจะออกอย่างนี้ครับมันจะจับกันเป็นมัดๆเนี่ยเห็นไหมนะเนี่ย เป็นก้อนสวยเลย เหมือนกับหมูสับอ่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย ก็คือ นำ น้ำพริกมะขาม ที่เราตำเสร็จแล้ว นำมาผัดนะครับ เริ่มต้นจากสตาร์ทไฟอ่อนก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวจะตักน้ำพริกมะขาม ใส่ลงไปในกระทะนะครับ นี่ ชึบ โอ้โหมาแล้วครับ ชึบ ชึบ ใส่หมดเลยโอ้เยอะนะครับเนี่ย นั่นแหละที่ผมบอกนะครับว่าทำไมถึง ต้องบางครั้งก็ต้องตำส่วนผสมทีละครั้งเพราะว่า ตำเยอะ โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ ผัดแล้วครับ ก็ผัดได้จน หอมได้ที่นะฮะคิดว่าน่าจะเสร็จแล้ว เราก็ใส่ลูกโดดซะหน่อยนะครับ อ้าวแล้วครับนี่แหละขั้นตอนสุดท้ายเอามายั่วๆซะหน่อยนะครับ อันนี้จบแล้วจริงๆนะครับหลังจากใส่ลูกโดดแล้วก็ ผัดนะครับ โอเคนะครับ จบแล้วนะครับ โอ้สีสันสวยมาก เข้ากล้องอีกรอบหนึ่งผัดน้ำพริกมะขามเสร็จแล้ว ครับ สวัสดีครับก็เนี่ย น้ำพริกมะขามหลังจากที่ผัดเสร็จแล้ว ดูหน้าตาครับ โอ้น่ากินมากเลยเที่ยงนี้เดี๋ยว จัดการซะเลยนะครับพอดีมีผักอยู่ในตู้เย็นครับ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวทำอะไรให้กินอีกเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ถือโอกาสสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
Drinking from plastic cups, singing love is forever and ever.
ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่
Dancing on the
ครับ
in the middle of the woods on an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this.
ตามด้วย
99 problems
แตงกวา
Hold up, if you wanna go
และผักกาดขาว
better hit me, baby, one more time.
รสชาติ ได้เลยครับ